Anyway,
กองโจร ล่าสมบัติค้น
the treasure hoarders discovered some previously unexplored ruins that the Abyss Order has been secretly guarding in the shadows.
พบโบราณสถานลึกลับ ที่ไม่เคยมี ใครพบมาก่อนเกี่ยวข้องกับ Abyss Order ต่าง หาก ตายละ ได้เวลาที่นักเดินทางต้องออกไปดูแล้ว
Stranger and stranger as we make it deeper into these ruins.
นี่มัน ฟองน้ำซิ่งทะลุฟ้านี่นะ สองข้างทางมีหีบด้วย หลบสองอันนี้ก่อนฮึบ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 น่ามีอีกหีบ นี่ก็อีกหีบ มุมนี้มันหัวขาดเลยอะ แล้วเราเข้ามาเจอกับโจรสมบัติที่ตายเรียบร้อยแล้ว
This looks like a person. Could it be the Grand Thief? Why is he in that position? Is he praying to something?
ไพมอนดูท่าดูมือสิ มันไม่เห็นเหมือนขอพรเลย มือหงิกคอพับแบบนี้คิดได้ยังไง
<gasps>
น่ากลัว อ่า แล้วนี่คือรูปปั้นเวนตี้กับหัว ระหว่างหนีกลับก็เจอหีบอีกสองข้างทาง
You cannot spy on the secrets of the Abyss.
ยอมมาสอดแนมความลับ ของอบิสเชียวนะ
You have come here.
แกมาถึงที่นี่
You have seen our secrets.
และแก ได้เห็นความลับของเราแล้ว
For this,
แกจะต้องชดใช้
you must pay the price.
เดี๋ยวความลับอะไรเห็นอะไรแล้ว รูปปั้นกับหัวเป็นความลับเหรอ เดี๋ยวก่อนสิ แค่เห็นอะไรอ่ะ ฉันยังไม่รู้เลยอะไรคือความลับ
Power! Paimon's never seen it before! Careful! Please don't get cocky!
ไว้ ขออ่านก่อนสิ เมตี้โจมตีจะเลย ยังไม่ได้อ่านเลยว่าอะไรยังไง มอนเตอร์แห่งสปีดออเดอร์ใช้พลังวิกตอรี่ในการต่อสู้เพื่อการโจมตีของมันของมันสร้างความเสียหายตัวละครตัวละครอยู่ภายใต้ช่วง cooldown จะขยายระยะเวลา cooldown skill ออกไป อุ้ย
So, we meet again.
พี่เดนส ลีปมา
A little sooner than I had expected.
เจอกันอีก แล้ว เร็วกว่าฉันคิดไว้อีกนะ
Oh,
และ เราก็ได้รู้ว่า
they were just digging through these abandoned ruin guards looking for something of value.
ตอนนี้พวก Abyss Mage กำลังหาอะไร บางอย่างในซากของ Ruin Guard กันอยู่
Oh, is that so?
เหมือนนักเดินทางก็ทำแบบนี้อยู่บ่อยๆ
The Traveler here seems to like doing that a lot too.
นะ
Looking for chaos devices, chaos circuits,
พวก Chaos Device Chaos Circuit อะไรอย่างนี้
you know, that kind of stuff.
ใช่ ฉันตีพวกนี้เพื่อเอาพวกนี้เยอะมากเลย เอามาอัพของ
Hmm. They wouldn't be searching for such ordinary objects.
อ่ะเหรอพวกมันไม่ตามหาของธรรมดาแบบนี้หรอก
If you would like to tell me,
ก็ คุยกันเรื่องเมืองคานเรียเนาะ
I will listen.
ที่ล่มสลายไปเมื่อห้าร้อยปีก่อนปรากฏว่า
So, the Khaenri'ah you saw,
ตัวนักเดินทางตัวเราอะ มีความทรงจำเกี่ยวกับเมืองนี้ด้วย
what was it like?
ก็คือเราถูก
So your first memory after coming to this world was being awoken by your sister from within that meteorite.
น้องสาวปลุกขึ้นมาจาก ดาวตกแล้วก็เห็น เมืองคานเรียเนี่ย กำลังล่มสลาย เราก็จะหนีไป แล้วก็ถูกไอ้
It seems your sister woke up first.
อโนกอตล้างเอาไว้ แล้วก็ผลักตกลงมา
The question is,
แ ล้วเข้าเริ่ม เกมเข้าใจถูกใช่ไหมวะ
how long before you?
ถ้าผิดขอโทษ ทีนี้เราเลยไม่รู้ว่าน้อง
And then your sister told you that the destruction of Khan- Khaenri'ah was a nation without a god.
สาวเราอะตื่นก่อนเรานาน แค่ไหน ข้อมูลเพิ่ม เติมของเมืองคานเรียคือเป็นอาณาจักรที่ไม่มี เทพเจ้า
Not because it had a god that died or abandoned them,
ไม่ใช่ เทพเจ้าตายที่เขา ไป แต่ ไม่มีเทพเจ้ามา ตั้งแต่แรก
but because it never had a god to begin with.
โอ้
It was a powerful nation, built purely by humans.
เป็นอาณาจักรสุดแกร่งสร้างขึ้นโดยน้ำมือของมนุษย์
An unprecedented, flourishing, and glorious civilization.
เป็นวัฒนธรรมที่เจริญรุ่งเรืองถือว่าความเป็นภาคภูมิใจของมนุษยชาติทีเดียว อันนี้ก็เลยแอบ
It was the pride.
A nation
คิดว่า เอ๊ะ เป็นเพราะหรือเพราะแบบมันเกินหน้าเกินตาเทพ
without a god?
หรือ มันจะ
Later events unfolded just as you remember.
ดีชีเด่นกับเทพ ก็เลยโดน เทพอะทำลายกลับ
It was all destroyed
ซึ่งแบบนี้ก็ เอ๊ะ
by gods.
เทพเป็นคนดีจริงไหมนะ อันนี้ก็เป็นคำถามของเราว่า เอ๊ะ พวกเทพไว้ใจได้จริงหรอ เอ๊ะจงลี่กับเวนตี้นี่มันยังไง
You mean that...
Five hundred years ago, the gods descended upon the world and brought desolation to Khaenri'ah.
กัน เมื่อห้า ร้อยปีก่อนเทพเจ้า ได้ลงมาบนโลกและทำลาย ล้างคานเรียจนย่อยยับ
The pride of humankind was uprooted and crushed,
จนความ ภาคภูมิใจของมนุษยชาตินั้นแหลกสลายราวกับวัชพืชที่ถูกถอนรากถอน
like a weed removed from the garden of the gods.
โคนจากสวนของเทพเจ้า อุ๊ย อย่าซูมใกล้สิ ไม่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 ซูมใกล้ขนาดนี้ลงตู้ ลงตู้เดี๋ยวนี้ ลงตู้ <laughs> อยาก อยากได้อ่ะ
Ruin Guard is the name modern people have given these machines.
<laughs> รูนการ์ดเป็นชื่อที่คนยุคนี้ตั้ง ขึ้นตามภาพที่เห็น
No one called them that five hundred years ago.
เมื่อห้าร้อยปีก่อนไม่มีใครเรียกพวกมันแบบนี้ หรอก
These Ruin Guards were known as field tillers by the people of Khaenri'ah.
จริงๆแล้ว มันชื่อว่าฟิลทิเลอร์
Field Tillers? What a strange name.
ที่แท้เครื่องมือทำไร่ไถนาเอง อ๋อ Field Tiller ไง
It's not like you think. Field Tiller was just a code name.
มันเป็นแค่ ฉายา เขาจะตั้งให้กับอาวุธ
The people of Khaenri'ah like to give code names to their weapons.
อ๋อ อ่ะแล้วพอเมืองพังเนี่ยไอ้พวก
Perhaps resonating with the sorrow of other civilizations lost to time,
ไอ้ Field Tiller เนี่ยก็ เลย กระจัดกระจาย กันไปแล้วไม่รู้ไปอยู่
they found their way to various ruins across the land, where they lie dormant.
ไหนก็เลยไปอยู่ ตามสถานเพื่อแบบเหมือน หัวอกเดียวกันน่ะ ของพังๆของเก่าๆ ของล่มสลายแล้วเหมือนกัน
That sounds
โหฟังดูน่าสงสารจังเลยเนี่ยร่อนเร่พเนจรมาห้าร้อยปี
so sad.
Once you understand more, those details won't mean much to you.
อ๋อ แล้วพอมันอยู่กับพวกบนสถานน่ะ คนเห็นก็เลยเรียกว่า เฮ้ย รูนการ์ด
But no matter their past,
รูนการ์ด อะไรอย่างนี้
But Paimon can't read the writing on it.
นี่แล้วก็เฉลยว่า ไอ้คาถาม่วงๆที่ขึ้นบนหัว Abyss Mage เนี่ย
engulf the faith of an enemy in flame
คืออะไรปรากฏว่า เดนสลีปอ่าน ออก
and bring glory to Her Highness the Princess.
ปรากฏว่ามันเป็น เอ่อสิ่งที่เขียน
What?
แผนกา ร
Is that what it says?
ของ Abyss Mage เอาไว้
They won't just corrupt Osial's mind.
วางแผนใช้เทคนิคในการสร้าง Field Tiller
They also plan to use the ancient technology behind the field tillers
มาเปลี่ยนแปลงร่างกายของโอซิโอด้วย
to completely transform Osial's body.
เอ่อโอซิโอก็คือ งูยักษ์น้ำบนนะที่โดน Jade Chamber ของหนิงกวง
Is that even possible?
ปักหัวไปแล้ว
So wait, the Abyss Order wants to make some sort of
Abyss Order จะ สร้าง หุ่นยนต์ห้าคน หุ่นยนต์เทพอสูรหมึก
cybernetic squid god of mass destruction?
ยักษ์ หุ่นยนต์เทพอสูรหมึกยักษ์ว่ะ และฉายาก็ยาวขึ้นเรื่อยๆอีก
Very few people today truly understand the civilization of Khaenri'ah. Though of course it states that they will use the defiled statue as a base,
อ่าและแผน คือใช้ไอ้รูปปั้นเวนตี้กับหัว เนี่ย เป็นฐาน แล้วก็จะต่อแขนขาของเซลเข้าไปเพื่อสร้างเป็นหุ่นยนต์เทพอสูร
attaching Osial's limbs to construct a mechanized god. And the new core that shall replace the orb usually held by the statue of the Seven
แล้วก็จะ สิ่งที่จะมาแทนลูกแก้ว ในมือเวนตี้ตรงนั้น อ่ะ คือจะเอาดวงตาของ Field Tiller ตัวแรกของโลก
is the eye of the very first Tiller.
นั่นก็คือไอสิ่ง ที่ Abyss Mage มันตา
The eye of the very first field tiller?
มหากันอยู่เนี่ย คือดวงตาของ
Uh,
Field Tiller ตัวแรกของโลก
oh, Paimon gets it!
โดยมีเป้าหมาย
All those Abyss Mages are looking for the special eye, right?
เพื่อโค่นล้มเซเลเทีย อ่ะก็เลยมาถามบาบาร่า
Field tiller.
ว่าเอ๊ะรู้จักไอ้ Field Tiller ตัว แรกของโลกไหมบอกบาบาร่าไม่รู้จัก
What does it do?
Field Tiller เลย ก็เลยถามว่า
Uh, of course you wouldn't know anything about that!
เอ๊ะ โบสถ์เคย ทำ Statue of the Seven หายไหมเฮ้ย
<laughs>
ของนี้มันทำหายกันได้ด้วยเหรอวะ
Okay, next question. Has the church ever lost a statue of the Seven?
อันเบลเลอร์บัตเทอร์
Huh? You're here to ask about that old story?
เอ๊ะ ถามว่าเกี่ยวกับอ้าว เคย ทำหาย
Well, I didn't expect that.
จริงๆด้วยว่ะ
That was such a long time ago, barely anyone mentions it nowadays.
โอ้ my god
Time of great danger that engulfed old Mondstadt,
แล้วก็มี อีกเรื่องเรื่องแปลกๆที่ Storm Terror Lair
the place now known as Stormterror's Lair.
คือมีอยู่ช่วง หนึ่งที่ที่อันตรายมาก คือมีลูกไฟตกตุ้ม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 ตลอดเวลา
Many, many years ago, there was a time when balls of fire would rain from the sky whenever anyone approached old Mondstadt.
และโรซาเลียก็โผล่มาจ้าโผล่มา
If you're looking for the Knights of Favonius, they're busy with those monsters again.
แบบเท่ๆพูดแทรก <laughs> แบบเดิมแบบตามเคยแบบคนเท่อะเนาะแบบ sister เก๋ๆ
Uh, those monsters?
แล้วก็บอกว่าตอนนี้พวก Abyss เนี่ย
Those monsters that tried to attack Mondstadt last time during the Storm Terror incident.
กำลัง ไปวูฟเวนดอมกันกองอัศวินเนี่ยไป กันสู้กันอยู่ตรงนู้น เราก็เลยเดี๋ยวเราไปดู ให้
Wasn't that the Abyss Order?
Are.
อ่ะพอเรามาที่วูฟเวนดอมเนี่ย
<laughs>
พี่แดนก็ไม่ไปหาหมาป่ากับเรา
Fits the Abyss Order's style.
อีกแล้วโบสถ์ก็ไม่เข้าเพราะนางไม่ศรัทธาเทพลม
Yeah, let's go!
I'm
ที่ขนาดนางไม่รู้
not going any further.
นะว่าเทพลมเมาเหล้าอยู่ ถ้าไม่งั้นแล้วก็อาจจะไม่ศรัทธากว่า
Huh?
เดิม
Why not?
<laughs> ทำไมล่ะ
Is it because you're afraid of fluffy animals?
หรือว่าเธอ กลัวสัตว์ที่มีขนฟูฟู <laughs> ใช่ขนฟู ฟูน่ารัก
It has nothing to do with wolves.
ออก <laughs> ไม่ใช
It's because Boreas was an ancient god, yet he willingly became a servant of the Seven.
่ แต่เพราะ ว่าเพราะนางไม่ พอใจที่โบเลียสจะเป็นเทพอสูรจะมาทำงานรับใช้เทพเจ้า เพราะนางไม่ ชอบเทพเจ้าไง
I cannot possibly agree with his actions.
เทพไม่เคยเมตตา
I don't desire any interaction with him. Just my opinion,
ตรงนี้น่าสนใจมากๆ เลยอ่ะเดนบอกว่า
but a word of advice.
จำไว้
Always be on your guard when around gods.
จง ระวังตัวเสมอเมื่ออยู่ใกล้เทพเจ้า
You shouldn't place too much trust in them,
อย่าเชื่อ พวกเขามากเกินไป แต่ก็อย่าถึงขั้นโค่น
but at the same time,
ล้มหรือเข่นฆ่าล่ะ
don't go too far in the opposite direction. Lest I repeat the failings of my forebears,
ฉันไม่อยากทำ พลาดซ้ำรอยเดิมกับบรรพบุรุษน่ะ แปลว่า บรรพบุรุษของเดน
I will tell you one final fact.
ต้องการจะโค่นล้มและเข่นฆ่าเทพเจ้า
Huh?
นี่หรือเปล่าที่เป็นสาเหตุให้
What fact?
The destruction of the nation of Khaenri'ah by the gods is the reason the Abyss Order now seeks to destroy the nations watched over by the Seven.
เทพเจ้ามาถล่ม คาเรียจนพัง ทีนี้ Abyss Order ก็เลยจะทำลายล้างประเทศของเทพเจ้าทั้งเจ็ดคืน
Well,
พอเรามาถึงเราเจอเลเซอร์
Over there, it's Razor!
แล้วก็ Abyss Herald กำลังจับตัวหมาป่าเอาไว้
And the Abyss Herald!
อุ้ย น่ากลัวมากน่ากลัวมาก
No! Is this the same thing they did to corrupt Dvalin's mind?
เข้าใจว่า พวกพวก Abyss จะต้องการจะ จับ หมาป่าไปเป็นพวกเหมือนดาวลิน พอเราช่วยเสร็จก็ปลอบใจเลเซอร์นิดหน่อยเลเซอร์ไม่ใช่ความผิดของนายนะ <laughs> ก็ถามว่ารู้จัก Field Tiller ไหมเจ้าหมาป่าก็บอกไม่รู้หรอก แต่ว่ามีสิ่งประดิษฐ์ของมนุษย์อย่างหนึ่งที่จำได้ไม่ลืม คือมันก็มาท้าสู้เหมือนปกติ แต่ปรากฏว่ามันไม่มีสมองเป็นเครื่องจักรสังหาร พอสู้แพ้ก็หนีไป พอถามว่ายิงขีปนาวุธได้ไหมโบเลียสบอกว่าไม่รู้จักขีปนาวุธ แต่ว่ามันหมุนได้กระโดดสูงมากยิงลูกไฟได้ โอเค อีลูนการ์ดชัวชัวฟิลเตเลอร์ ชัวชัวหนีทั้งหมุนทั้งกระโดดสูงยิงลูกไฟโถฉันโดนมาหมดแล้ว ฉันโดนลุมยำประจำ อีกแล้วมันหมุนนะเกราะจงลี่แตกไปเสียงๆแต่ถึงแม้จะได้ เบาะแสขนาด
Anyway, this pretty much proves that the first field tiller came to Mondstadt, doesn't it?
นี้ ไพมอนก็ยัง ไม่รู้จ้าว่าฟิลเตเลอร์ เคยมาที่มอนสเตดหรือเปล่า ไพมอน ทั้งหมุนทั้งกระโดดทั้งยิงลูกไฟใส่
Sounds like the first one was way stronger than the mass-produced ruin guards that came.
ทำจริง ทำจริง อ่าแล้วพอมาเล่าให้พี่เดนฟังพี่เดนก็
Exactly. The strange story told to you by that young sister,
เริ่มปฏิปต่อได้ แต่พี่เดนอะหลบจีนด้วยนะ พี่เดนน่าสงสัยนะบทไม่
long mistaken to be a curse rained down by a deceased tyrant.
เข้าอะไรก็คน หนีหลบหนีหมด แล้วก็อยากตอบ choice เนี้ยบาบาร่าคือผู้แสวงบุญนี่คือเหมือนเหมือนไม่สนใจเรื่องที่คุยกันเลยว่าลูกฟง
Ah,
ลูกไฟช่างแม่งแต่ว่า
Paimon gets it. So the tyrant's final fury
เฮ้ยบาบาร่าเป็นนักแสวงบุญนะ
was really just missiles
จะเป็นยังไงวะถ้าตอบคน นั้นอะ
fired from the field tiller after it ran from
ก็สรุปว่าไอ้เรื่องลูกไฟที่บาบาร่าเล่าอ่ะ
Wolvendom. After it was damaged in the fight with the Wolf of the North, it must have wandered into the ruins of Old Mondstadt and stayed there.
ก็คือไอ้ ฟิลเตอร์ตัวแรกนั่นแหละ พอมัน เอ่อสู้กับ หมาป่าแล้วแพ้เนี่ ย ก็หนี ไปซอมเทเลอร์ แล้วก็ยิงลูกไฟด้วยความจะพังไงก็ยิงปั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 ง
Then, whenever anyone got close, pew, pew,
อ่าคนก็นึกว่าเฮ้ยเป็น
boom! It would fire a ton of missiles at them.
เป็นความ เดือดดาลของเผด็จการ จับพายุลงโทษอะไรก็ว่ากันไป
Until one day, it finally broke.
อ่ะพอเรามาดูพี่เดนก็ใช้พลังอะไรก็ไม่รู้ ดึงดวงตามันออกมาได้อลังการเวอร์
And done.
อ่ะแล้วพอถามว่าจะ จัดการกับดวงตายังไง
What should we do with this eye?
พี่เดนบอกพี่เดนจะเก็บไว้เอง ซึ่งเอาจริงเราไว้ใจพี่เดนได้ใช่ไหมอ่ะ
No.
คือมันดู
I'll guard it myself.
อลังการมากเลยนะ ในการแบบเป็นสามารถ control นู่นนี่นั่นได้เลยนะเนี่ยแล้วพอไพมอนถามว่าเอ๊ะ
Huh? You? Dain?
เดน เธอคงไม่ทำอะไรแปลกๆเรา
Mm,
นะคือทำไมอะมันมีเหมือนมี
you won't go and do anything crazy with it, will you?
ชงอะไรบาง อย่างอะ อ่ะเดนให้เรากลับไปทำลายรูปปั้นกับหัวซะ ซึ่งเรากลับอีกทางหนึ่งซึ่งจะบอกว่าอีฟองน้ำ <laughs> ยากกว่าสู้กับอาบิทารอดอีกสู้กับอาบิทารอดง่ายมากเลย อีฟองน้ำบ้าเนี่ยต้องคอยแวะสองข้างทางให้ดีนะ เพราะมีหีบ อันแรกไม่มี อันที่สองอ่ะมี แต่อ่าเอาไป นี่เห็นไหมมันมีหีบฮึบฮึบฮึบอืมชิวๆอ่ะฝั่งนี้ไม่มีอ่ะฝั่งนู้นเนี่ยฝั่งนู้นมีหีบอีนิดเดียวอีกนิดโอ้ยพอเราเข้ามาได้ก็อบิสลอดก็จะมา
You are just as vexatious as ever, Dainsleif,
ต้อนรับเรา แกช่างนำเกียรติโดมและเดสลิฟศัตรูแห่งอบิส
enemy of the Abyss.
ต้องบอกฉายาด้วยเหรอ
Hey! C- could that be?
Aether.
Oh, wait! She just blocked an attack against the Abyss Herald! Your sister and the Abyss?
Aether, why are you with Dain?
Uh-huh. Your sister knows Dain?
Lumine, we meet again.
Uh, what's going on here? Dain knows her too?
You shouldn't team up with this man. He is my enemy.
Lumine.
But it must be said. Don't try to stop me. Don't try to stop the Abyss. That man, Dainsleif, was the Twilight Sword, one of the royal guards of the final dynasty of Khaenri'ah. Five hundred years ago, he failed to prevent the destruction of Khaenri'ah. A curse of immortality was laid upon him to forever wander the wilderness, while he watched the people he was supposed to protect turn into monsters of the Abyss.
You're saying Dain is from Khaenri'ah? The same Khaenri'ah that was destroyed five hundred years ago? And you said the people turned into monsters? You're trying to tell Paimon that the Abyss Order is not only related to Khaenri'ah, but is actually the people of Khaenri'ah themselves? Uh, and the whole thing about Dain being your enemy... Oh, Paimon's so confused.
Home. Yes, of course. Home is wherever we are together. But I cannot go with you to the next world to find a new home. At least, not yet.
Until the Abyss has engulfed the thrones, my war with destiny will see no end. Listen to me, Aether. I have already traveled through this world once. Once you reach the end of your journey as I did, you will see for yourself the true nature of this world. So we'll meet again.
Huh?
Though we need not rush, brother. I have more than enough time to wait for you. We have always had enough time.
Huh? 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 They left.
แล้วก็มีสรุป เรื่องให้ฟังอีกครั้งหนึ่งสำหรับเออคน
Oh, don't be too sad.
ที่แบบ
We'll find them again.
มัวแต่ตื่นตาตื่นใจ กับ cutscene หรือตามเรื่องไม่ทัน
And on the bright side, first off, that Abyss Herald called your sister Princess.
เริ่มจาก Abyss Herald เรียกน้องสาวนะว่าองค์หญิง
It seems like your sister is leading the Abyss Order.
ดูเหมือนว่า น้องสาวของเธอจะคอยบงการ Abyss Order อยู่
Even the Abyss Herald answers to her.
สถานะน่า จะสูงกว่า Abyss Herald ด้วยแต่ไม่รู้เป็น
Still,
ผู้นำสูงสุดหรือ
we don't know for sure if she's the highest-ranking leader in the organization.
เปล่า องค์หญิงก็ยังไม่เท่าราชินีนะ อาจจะมีอีก
Also, your sister said that she wants to engulf the thrones and go to war with Destiny.
น้องสาวเธอบอกว่าเป้าหมายการ ครอง บัลลังก์ต่อสู้แห่งกฎแห่งสวรรค์ หมายถึงอะไรนะ
What the heck does that mean?
ฟังดูเหมือน ต้องการทำลายเทพทั้งเจ็ดและประเทศ ทั้งเจ็ดเลย
Could it be that she wants to destroy the Seven and the Seven Nations?
ก็คงจะเป็นอย่างนั้น นี่หรือเปล่าที่ เทพน้ำแข็ง
Next thing,
กำลังรวบรวม
turns out the Abyss Order monsters
โนซิสมาสู้
are really what the people of Khaenri'ah turned into after their nation was destroyed!
ต่อมา monster ของ Abyss Order คือชาว เมือง หลังจากล่มสลายแล้วกลายเป็น monster
This story is just plain terrifying!
เรื่องที่น่ากลัวมากๆเลย
And Dain is from Khaenri'ah
เดนก็เป็นชาวเมืองคาเรอาที่อยู่ในเหตุการณ์เมื่อ
too! He witnessed its destruction five hundred years ago!
ห้า ร้อย ปีก่อน แต่เขาไม่ได้กลายเป็น monster แล้วจากนั้นมาเขาก็
But he didn't turn into a monster,
ฟาดฟันกับ Abyss Order มาตลอด
and now he's fighting the Abyss Order. So that's why your sister said that Dain is her enemy, right?
เพราะงั้นน้อง สาวเธอเลยบอกว่าเดน เป็นศัตรูของเขาใช่ ไหม
But
แต่ถ้า monster ของ
if the monsters of the Abyss are the same people that Dain protected all those years ago,
Abyss Order เป็นชาวเมืองที่ เดนคอยปกป้องตอนนั้น ทำไมตอนนี้กลาย เป็นศัตรูกันล่ะ
then why is he enemies with the Abyss Order now?
อื ม นั่นน่ะสิ อีกอย่าง
Also, how come
น้องสาวฉันช่วย เธอตามหามา ตลอด
all this time we spent searching for your sister,
ทำไม ตอนนี้ถึงไปอยู่กับ Abyss Order ได้
it turns out she's on the side of the Abyss?
ตอนนี้ข้อมูลของเรายังมีไม่มากพอ
What's up? Yeah, you're right.
อืม ก็จริง
Then we can't let ourselves get down about it now.
เราต้องกระตือรือร้นกันหน่อย แล้วล่ะ ไม่ใช่ฉันจ้ะ คนที่ต้องกระตือรือร้นคือมิโฮโย่จ้ะ ฉันพร้อมแล้วจ้ะ ฉันพร้อม มาก
Our journey's not over yet.
อินาซุมะมาพรุ่งนี้เนี่ย
Let's get a move on. Time to leave this terrible dark place and get back to the surface where the
ฉัน พร้อม สำรวจ map <laughs> ฉันพร้อม เก็บดาวเก็บแล้วฉันพร้อม
sun shines bright.
มิโฮโย่ต่าง
If your sister wants you to reach the end of your journey,
หากจ้ะ น้องสาวต้อง เธอต้องการให้ถึงจุด
well then,
สิ้นสุดของการเดินทางแล้วก็
show her what you're made of.
เอาเลยทำให้เขาเห็นไป เลย
Come on, traveler, let's go.
เดินทางเราไปกันเถอะ นั่นเลยจ้ะไพมอนไพมอนต้องบอกมิโฮโย่จ้ะ คือฉันไม่รู้ว่าฉันจะไปถึงวันนั้นไหม ถ้าเกิดว่า speed นี้ฉันอาจจะเลิกเล่นก่อน วันนี้ฉันไม่มีอะไรทำแล้วว่า มีหีบด้วยนะตอนจะออก อย่าลืมอย่าลืม จบแล้วซึ่งสนุกมาก หัวใจกลับมาเต้นเหมือนตอนเล่นเกมนี้ครั้งแรกอะแบบเฮ้ยมันมีชีวิตชีวาขึ้นเยอะมันโอ้โหสนุกขึ้นแต่มันก็แค่ชั่วโมงเดียวคือผมไม่ความรู้สึกที่สับสนนะคือ เข้าใจว่าของดีต้องทำช้า และตอนนี้คือมีแค่ patch ละครั้ง มันก็แบบแต่ในมุมคนรอคนเล่นน่ะ มันก็ <laughs> มันก็รู้สึกนานเหมือนกันนะ กว่าจะได้เจอสิ่งที่ทำให้หัวใจเต้นแรงอย่างนี้อีกครั้งหนึ่งอ่ะ มันทำให้กลับมานึกถึงวันที่เล่นเกมนี้แรกๆเลยอ่ะแบบเนี่ยมันคือความรู้สึกเนี้ยที่ทำให้เราติดเกมเนี้ย